กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ อยู่กับพี่ฟูอีกแล้ว แล้ววันนี้ก็อยู่กันในรายการซับเอาอะไรมาให้พี่ดูนะครับผมเออต่อมา นะฮะรายการนี้ก็เป็นรายการที่จะเอาวิดีโอที่น้องๆนั้นได้ส่งกันเข้ามา แล้วเราก็จะมาดูว่ามันตลกหรือไม่ตลกหรือสนุกหรือไม่สนุกนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้เลยนะครับหรือจะเป็นโดหรือจะเป็น Super Thanks ก็แล้วแต่นะครับขอบคุณมากไปดูคลิปแรกกันเลยเพื่อการเสียเวลาโอ้เป็นคล้ายๆอ่าบีบนม อ่าเป็นคล้ายๆบีบนมแพะ โอ้ โห อะไรครับเนี่ยชานมไข่มุก ที่เราโปรดปรานขอมาอีกรอบ โอ้เชิดโอ้ชานมไข่มุกโอ้ แซ่บ very good ใครจะขึ้นวงถัดไป อืมจะเบาเครื่องบินให้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะบอกว่าโอ้โหวันนี้พัดลมเพดานโอ้โห อย่าบอกว่าวันนี้พัดลมเพดานโอ้โหอะไรมันจะเป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อย่างนั้นอ่ะพี่เอออันตราย ยัง ยังไม่ไปปิดสวิตช์อีกยืนมองอยู่นั่นน่ะ เยี่ยมอ๋อคลิปต่อมาเป็นคล้ายๆโต๊ะสนุกแล้วก็มีน้องแมวอยู่อ่ะ ปักเฮ้ย เฮ้ยเอาว่า เฮ้ย เอ้ยแมวเล่นสนุกว่ะ เฮ้ยเออเป่าเป่า ยังไง เฮ้ยตดด้วยเหรอเกินไปบ้าพลังตดมหาปรัย โอ้พระเจ้าโอ้ ลงหลุมไม่ว่า กลิ่นมาเต็มไอแมวส้มบอกเออ เยี่ยม
Sorry, I'm late.
อ่า
Why are you so late?
I have presentation.
เออ
Why are you so far?
อืม <laughs> เออมันก็ไม่ใช่ความผิดเด็กนะครับก็ครูบอกทำไมไปนั่งไกลจังผมก็เลยมานั่งใกล้ๆเลย เป็นไงเฮ้ยอะไรอ่ะ มวยเทพ
อาจารย์จอยตัดสินใจเข่าลอยขึ้นไปครับเราไม่รีรอใช้ท่าไม้ตายดึงดาวจิ้มทะลุหลังคู่ต่อสู้ลากลงมากระแทกกับพื้นโอ้โหเรียบร้อยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับจังหวะนี้
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
ต่างกันที่ขุนโจรนะครับผมสิทธิ์เสียโอโอดินนะฮะเรียกมาแล้วครับผมท่าไม้ตายมาลอยมาแล้วฮะหลังจากนั้นเตะตัดขาหนึ่งทีจนคู่ต่อสู้ล้มจับโอเนียได้กระแทกหน้าครับซ้ำด้วยโอเนียโอ้โหเรียกได้ว่าลูกนี้อำมหิตจริงๆกลับไปอยู่แอสการ์ดกันเลย
เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย ขอนทอเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ภูมิ
มาแล้วครับผมขอเข้มกัดหมัดพายุนะของโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ล้มทั้งยืนเคเลอ
holy shit อ
ร์สิทธิ์เจอเขียงหมูนะฮะเตรียมตัวคนที่ได้พริบตาจับแล้วครับผมทุบทุ่มพื้นแตกโอ้โหหลังจากนั้นจิ้มด้วยเขียงหมูจิ้มด้วยเขียงหมูเอาละครับผมถึงจุดคลายแมตช์นะครับผมลิงหมัดเหล็กเล็กไม่งอกนะฮะหมัดขวาตรงเข้าไปโอ้โหพื้นเวทีทะลุลงไปคู่ต่อสู้กิ้งลงไปทะลุลงไปถึงลานจอดรถเลยทีเดียวกรรมการวับลงมาดูไม่ไหวนะพ่นไฟโชว์ไปอีกหนึ่งทีว่าเขาลอยลงไปหนึ่งทีโอ้โหตอนนี้คู่ต่อสู้ล่วงลงไปแล้วเตรียมนะครับผมใส่หมวกแล้วฮะใช้ท่าไม้ตายที่เรียนมาจากญี่ปุ่นจากอาจารย์ซาโตชินะครับโยนโปเกบอลไปนะฮะเรามาดูกันครับผมว่าลูกนี้จะสามารถจับได้หรือเปล่าจับได้หรือเปล่าฮะตอนนี้ดิ้นอยู่หนึ่งทีจับได้หรือเปล่าตอนนี้ดิ้นอีกหนึ่งทีแล้วปรากฏว่า
ืม เฮ้ย กระโดดโอ้โห โอ้หมัดเหล็กเบญจตัน โอ้โห เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โห เออเอา โอ้ อ่าใส่หมวก เอา เฮ้ย
เรียบร้อยครับผมสามารถจับได้อย่างระม่อม เรามาดูภาพจากการผมบอกบิ๊กเบิ้มนะฮะโอ้โหซ้ายไป้ที่ปลายคางด้วยลูกก่อนเลยนะครับผมโอ้ตอนนี้คู่ต่อสู้ล่วงลงไปนอนก่อนแล้วอย่างไม่พอซ้ำด้วยลูกแล้วต่อยด้วยหมัดซ้ายอีกหนึ่งทียกมือขึ้นใช้ขวานดำหน้าฟ้ามาแล้วครับผมเตรียมตัวนะฮะจ่าไปที่หัวโอ้โหไม่ตายก็พิการเดี๋ยวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต้องมาสโลยดูไม่รู้มึงเป็นลูกโกคูหรือเปล่าโอ้โหทั้งต่อยทั้งเตะภายในพริบตาเตะจนสลายแล้วแปลงเป็นตัวกูว่าใช่แล้วล่ะอาจารย์เจ้าป่าสิทธิ์สิงโตนำโชคตอนนี้บล็อกได้บล็อกอีกทีนึงได้จังหวะต่อยด้วยหมัดพยายามสำลักน้ำต่อยด้วยหมัดพยายามสำลักน้ำอีกทีนึงโอ้โหเรียกได้ว่าสาหลายไปไม่ร้อยแกโอ้โหตอนนี้ใครจะเอาไม่อยู่แล้วผมคอเนอร์แม็กเกอร์ที่เพิ่งกลับมาจากดาวนาเมกตอนนี้กำลังซุปเปอร์ไซย่ามาอย่างสมบูรณ์โอ้โหเรียบร้อยต้องให้เขาจริงๆกลับมาที่ยอยาวสกาวใจนะครับผมตอนนี้ใส่สนับหลับสบายแล้วตอนนี้สนับหลับสบายกำลังจะทำงานหรือเปล่ามันฝันโอ้โหลูกลงไปหลับสบายต่อยซ้ำอีกหนึ่งทีสลายไปอีกแล้วตามมาด้วยมาเมียมโซโลสิทเซียโอดิพานะครับผมบักล้นสิทธิ์อา
โอ ย โอ้ย อ๋อ อะไรอ่ะเฮ้ย ขวนของเคโรสโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหย อ๋อ เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อ่า โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ซุปเปอร์ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ถุงมือทานอสโอ้โหเรียบร้อย อ่ะ เออเอาโอ้โห นี่ชกมวยหรืออะไรครับหรือ Mortal Kombat จะเป็นมันโหดอย่างนี้อ่ะพี่ คนทำ ซี จี ก็ขยันทำไปรี เออเออเออนี่ได้โอ้เสือฮะโอ้คลิปนี้มีเสือทุกคนอ่ะเสือเดินมา ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้คนเช็ดกระจก อ้าว เฮ้ย โอ้โห ตบไม่เกรงใจเสือเลยฮะเอออย่าเข้ามาใกล้เห็นไหมว่าถืออะไร เออเดี๋ยวมาเจอพลังคอนเทพเจ้าทอ
ซ้ำ
อะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้ลิงเอาแล้วเอาแล้วโทรตามเพื่อน เรียบร้อยไม่น่าห้าวเลยลิงอีกสักหน่อยลิงก็เรียกพวกมาอีกเอ้ยไม่จบไม่สิ้นเออ อ๋อเป็นการทดลองหรือเปล่าอ๋อใส่น้ำมันหรือเปล่า อ๋ออ๋ออ๋อฮะ โอ้แบบแล้วมันก็จะลอยเหนือน้ำฮะน้ำมันอ่าอันนี้ใส่เท้า เฮ้ยเหี้ย มึงวิ่งเป็นนารูโตะเลยเหรอ เฮ้ย อะไร ควบคุมการผลิตจากผู้ผลิตโดยตรงโอ้ไก่ไก่ แล้วก็เป็นเครื่องไข่อ่ะฮะ อ่า ไก่ก็มายืน มายืนดูไข่ตัวเอง แล้วยังไง ของดีแน่นอน ยืนยันจากเจ้าของไข่ด้วยตัวเองครับ อันนี้ ไข่สดใหม่ทุกวัน เบ่งทุกคืน ไม่ได้กูดดูฮะ
ขณะนี้ยูทูบเบอร์ชื่อดังเดอะซีซิสได้เสียชีวิตคาสตรีมขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่เอด้วยนะครับ
อ่าฮะ เฮ้ย
เฮ้ยแม่มึงไงยี่กูยังไม่ตาย
เฮ้ยหมีก็แค่พักละพักสายตา จ้องหน้าคอม entertain มันเหนื่อย ทำไมมาโดนเบียดแช่งกันอย่างนี้เล่า เออ very good เอาละครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมาก ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วใครที่มีคลิปตลกหรือบังเอิญไปเจอคลิปใน TikTok ก็สามารถส่งมาได้ใน Discord นะครับ ในกลุ่ม Exclusive ของพวกเรานะครับไว้เจอกันในพีหน้าพีนี้ขอตัวไปก่อน ไป